เดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักสาย THW กันว่า มันคือสายอะไรรวมถึงสาย วี เอ เอฟ ด้วยนะครับที่ใช้สำหรับบ้านทั่วไปนะครับโอเคสาย THW เนี่ยโดยปกติเนี่ยก็จะถูกแยกออกตามขนาดอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นสายขนาด หนึ่งจุดห้า square มิล สองจุดห้า square มิล สี่ square มิล หก square มิล หรือ สิบ square มิล สิบหก square มิล หรืออาจจะใหญ่กว่านั้น ปกติสายที่เป็นขนาด สิบ square มิล ขึ้นไปนะครับก็จะเป็นสายที่เป็นสาย main ไม่ว่าจะเป็นสาย main เข้าบ้าน ถ้าหลังเล็กก็อาจจะใช้ สิบ square มิลนะครับหลังใหญ่ก็ สิบหก square มิล หรืออาจจะใหญ่กว่านั้นตามเบอร์ไปเรื่อยๆนะครับขึ้นอยู่กับขนาดของตัวบ้านด้วยนะครับให้เหมาะกับตัวมิเตอร์นะครับจากการไฟฟ้านะครับทีนี้เนี่ยตัวสายใหญ่เนี่ยก็จะเป็นสาย main ทีนี้ถ้าเป็นสายแยกย่อยตามระบบในบ้านเนี่ยก็จะมีขนาดที่ลดหลั่นลงมาไม่ว่าจะเป็นสาย หก square มิล สี่ square มิล หรือจะเป็นสายที่เป็นทองแดงเส้นเดียวแบบนี้นะครับ สี่ square มิลลงไปนะครับก็ จะมีลักษณะแบบนี้นะครับก็จะเป็นสายที่ร้อยอยู่ในท่อนะครับรวมถึงระบบที่เป็นระบบสาย ground ด้วยนะครับระบบสาย ground ก็จะเป็นโดยปกติตามสัญลักษณ์เขาก็จะให้เป็นสีเหลืองเขียวแบบนี้นะครับสาย ground ด้วยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสาย ground ที่มีขนาดหนึ่งแกนนะครับสี่ square มิลนะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นสาย ground ที่เดินอยู่แล้วในระบบนะครับทั้งหลังนะครับดังนั้นสรุปก็คือสาย THW เนี่ยก็คือมีทั้งสาย main นะครับที่เป็นเส้นใหญ่แบบนี้นะครับที่เป็นเส้นใหญ่แบบนี้รวมถึงสายที่เป็นสายร้อยอยู่ในท่อนะครับตามจุดต่างๆของตัวบ้านซึ่งก็จะเดินไปตามระบบ